วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหญ้าเนเปียหมัก ถ้าเราจะหมักเนเปียเนี่ยควรจะตัดที่อายุ เก้าสิบ วันถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน นะถ้าตัด ก่อนหน้านี้จะทำให้ความชื้นสูง นะถ้า เก้าสิบ วันถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วันเนี่ยความชื้นจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ความชื้นที่เหมาะเนี่ยจะต้องมีความชื้นอยู่ที่ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะนั้นเราต้องตัดที่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วัน นะ หั่นให้เป็นชิ้น นะครับแล้วก็อัดให้แน่น นะทางให้ดีเราจะต้องเติม สารเสริมเข้าไปด้วยเช่นกากน้ำตาลหรือว่ากรดแลคติกนะทำไมต้องเสริมกรดแลคติกเพราะว่า มันจะทำให้กระบวนการหมักนั้น สั้นลงนะถ้าสั้นเท่าไหร่ยิ่งดี ถ้าระยะยาวๆเนี่ยจะทำให้จุลินทรีย์ที่อยู่ในในพืชหมักนั้นใช้สารอาหารไปหมด คุณภาพหญ้าจะลดลง ข้อดีของหญ้าหมักหญ้าเนเปียหมักคือจะทำให้เขามีโภชนะการย่อยได้ที่สูงขึ้น มีกรดอินทรีย์ซึ่งกรดอินทรีย์นี้จะเป็นกรดที่สามารถนำใช้ประโยชน์ได้ ก็จะดีกว่า แบบกินสดนะเพราะว่าเขาจะมีกรดอินทรีย์นะ
หมดแล้ว
ส่วนส่วนโปรตีนนั้นจากงานวิจัยเนี่ยนะโปรตีนพอๆกับหญ้าสด หมักเนี่ยทำให้การย่อยได้สูงขึ้นนะค่า ที เอ็น สูงขึ้นแล้วก็ได้กรดอินทรีย์กรดอินทรีย์เนี่ยโคสามารถดูดซึมใช้ประโยชน์ได้
ง่ายกว่า
ง่ายง่ายกว่าหญ้าสด
แล้วทำไมถึงต้องเติมกรด
กรดที่เติมลงไปเนี่ยจะเป็นกรดกลุ่มของแลคติกนะก็จะมีอยู่ในพืชหมักในในน้ำน้ำพืชหมักนะเช่นผักเสี้ยนดอง ผักกาดดองพวกนี้สามารถเติมไปได้ นะซึ่งจะช่วยทำให้สภาวะการ การหมักเนี่ยสั้นลงนะ ถ้า การหมักยาวๆเนี่ยจุลินทรีย์ที่ติดมาจากต้นพืชเนี่ยกลุ่มนี้จะกินสารอาหารที่อยู่ใน ในพืชนะก็ทำให้โภชนะลดลง
ก็คือหมายถึงว่ามันเป็นจุลินทรีย์ที่เราไม่ได้ต้องการ
ใช่ถูกต้อง
ให้มันมีแต่มันก็ต้องมีอยู่แล้วเพราะมันจะติดมากับพืช
ต้องมีอยู่แล้ว ใช่ถูกต้อง
แล้วมันก็กินอาหารด้วย
กินอาหารด้วยทำให้โภชนะลดลง
อ่า อ่าทำให้กินไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรโภชนะมันก็เลยลดลงใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ รักษาคุณภาพหญ้าหมักได้ยาวนาน
คือมันจะเน่าเสียยากขึ้น
ใช่ถูกต้อง
อ่า อันนี้อันนี้ถ้าในหลังทางหลักวิทยาศาสตร์ก็คือเราเพิ่มจุลินทรีย์ไปจัดการกับจุลินทรีย์ที่ตัดติดมากับพืชนะพอไปถึงปุ๊บไอ้แลคติกมันก็โตบูมเลยโอกาสเน่าเสียก็น้อยลงนะคะ